กระต่ายกับเต่าครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าอันเขียวชอุ่มมีกระต่ายตัวหนึ่งที่ชอบโอ้อวดความเร็วของตัวเองมันวิ่งได้เร็วมากจนไม่มีใครตามทัน วันหนึ่งกระต่ายเห็นเต่าเดินช้าช้าและหัวเราะเยาะเต่าผู้ใจเย็นจึงท้ากระต่ายแข่งวิ่ง กระต่ายหัวเราะเสียงดังและตอบตกลงทันที สัตว์ป่าตัวอื่นๆต่างมารวมตัวกันที่จุดเริ่มต้นเพื่อชมการแข่งขันเมื่อเสียงสัญญาณดังขึ้น กระต่ายก็ออกตัววิ่งอย่างรวดเร็ว ทิ้งเต่าไว้ข้างหลังไกลลิบฝุ่นตลบอบอวนไปทั่วกระต่ายวิ่งไปได้ไม่นานก็รู้สึกเหนื่อยและคิดว่าเต่าไม่มีทางตามมาทันแน่ๆ มันจึงตัดสินใจหลับใต้ต้นไม้ใหญ่ โดยฝันไปว่าตัวเองกำลังยืนอยู่บนแท่นผู้ชนะ ในขณะที่กระต่ายหลับสบายเต่าก็ยังคงเดินไปเรื่อยๆอย่างไม่ย่อท้อแม้จะช้าแต่ก็มั่นคงในที่สุดเต่าก็เดินมาถึงเส้นชัยท่ามกลางเสียงเชียร์ของเพื่อนสัตว์ป่าที่มารอชมกระต่ายสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ เมื่อเห็นว่าเต่าได้เข้าเส้นชัยไปแล้ว มันเสียใจมากที่ประมาทและคิดว่าตัวเองจะชนะได้ง่ายๆ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นและความประมาทนำมาซึ่งความพ่ายแพ้